สวัสดีคร
ดีค่
สวัสดีคัรั
บ
ะ
บสวัสดีครับ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับพี่
ครับ
พี่นกค่ะ
นกพี่นกกับพี่ต้นสามีภรรยานะครับก็มีพี่นกเป็นสามี
ต้นครับ เป็นสามีภรรยากัน ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คุณยศพี่ต้นน่ะไม่ได้กลัวเมียแต่พี่ต้นน่ะไม่กล้ามีเรื่องกับเมียเฉย
เพราะว่าไม่อยากมีปัญหา
ๆตอนนี้เนี่ยเราทำงานร่วมกันอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
คือบริษัทที่ชื่อว่า
อินดี
อินดีม
Indeem นะฮะบริษัท
ค่ะ
Indeem ทำไม
ครับ
มันเป็นภาวะกดดันหรือว่ามันมีความหวังหรือหมดหนทางแล้วหรือเพราะอะไรทำไมถึงทำ Indeem ฟังเรื่องของพี่ต้นก่อน
คือเรื่องคือที่เข้ามาทำ Indeem เนี่ยเพราะว่าจริงๆพวกผมทำธุรกิจส่วนตัวกันอยู่แล้ว
ครับ
ก็ทำมาหลายอย่าง
อือฮึ
มีทั้งรายได้ขึ้นลงตามสภาวะเศรษฐกิจเรามามองว่าพอคุณยศมาแนะนำ Indeem ปุ๊บเนี่ย
อย่าไปกดดันแกหันมาทางผม จะไปกดดันกันทำไม
พอมาแนะนำปุ๊บเราก็มองว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นธุรกิจเครือข่ายโอเคถ้าสมมติว่าเราได้จังหวะที่ดี
ฮะ อือฮึ
มันก็สามารถสร้างรายได้ให้เราได้และด้วยการลงทุนที่มันไม่สูง
ครับ
ซึ่งเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆที่เราเคยทำหรือว่าทุกคนที่ทำมาผลตอบแทนที่ได้กลับคืนมาเนี่ยคุ้มค่า
ครับ คือเหมือนกับพี่ต้นกำลังจะบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัว
ใช่
เจอมาเยอะละโจทย์ที่เนี่ยมันโอเค
ใช่
ใช่
มันลงตัวพอดีแล้วอะไรทำให้ประทับใจในงานเครือข่ายต้องถามอย่างนี้เลยดีกว่า
ครับ
ความมั่นคง
อืมอืมอืม
กับสิ่งที่มองไว้คาดหวังไว้ในอนาคตพี่นกก็พอจะทราบประวัติของผู้บริหารแล้วมีประวัติยังไงมันก็เลยทำให้เราอะเกิดความมั่นใจเนาะ
ครับ
ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นอายุน้อยร้อยล้านเนี่ยเป็นรายการที่สัมภาษณ์เจ้าของธุรกิจทั้งหลาย
โอเค
มันหมายถึงความมั่นคงด้วยนะคุณยศที่เราจะฝากความหวังของเราและลูกทีมของเรา
อือฮึ โอ้คำนี้ชอบฮะ
ทีมงานครึ่งหนึ่งเป็นออนไลน์ ขายของออนไลน์พอพูดถึงคุณก้องปุ๊บกรี๊ดพอ
เขารู้จักกันอืม
รู้จักกันพอพูดถึงคุณบุรินทร์ปุ๊บไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ในส่วนตัวของพี่นกเองเนี่ยคือเราอยากฝากความหวังก็คือหนึ่งฝากไว้กับคุณยศ
ครับ รู้สึกหนักขึ้นมาทันทีฮะ
สองแล้วก็ฝากไว้กับ Indeem นี่แหละและสิ่งที่คุณยศพูดมากับสิ่งที่
ครับ
บริษัททำในตอนนี้เนี่ยมันเป็นในทิศทางเดียวกัน
เขาทำให้ดูแล้ว
ใช
นะ
ใช่
่
ว่าสิ่งที่เขาพูดมาทั้งหมดมันจริง
ใช่แล้ว
ใช่ครับ
อืม
เงินมันก็เข้าจริง
อือฮึทั้งความมั่นใจทั้งตัวระบบ
ใช่
ทุกๆอย่างทำให้มันคือ
ใช่ครับ
why ของพวกเราว่าวิเคราะห์แล้วมันน่าทำ
ใช่
ใช่ครับ
เขาบอกเลยว่าถ้าเป็นเครือข่ายเขาจะเรียกว่าต้นสาย
ต้นสายของ
ใช่
เป็นต้นสายถ้าเป็นหุ้นเขาเรียกต้นน้ำอยากจะให้ฝากอะไรถึงคนที่ได้มีโอกาสชมคลิปนี้
บริษัทใช่ไหม ฝากดูข้อมูลของบริษัทนี้ไว้อีกหนึ่งช่องทางเปิดโอกาสให้ตัวเองและเปิดโอกาสให้กับครอบครัวและอนาคตของตัวเองเลยนะคะ
จ๋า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 อ่ะตามพี่ต้นบ้าง
ก็คงคล้ายๆกันนะฮะคือที่เข้ามาทำตรงนี้เนี่ยสภาวะเศรษฐกิจมันเป็นยังไง
อือฮึ
จุดคุ้มทุนในการทำธุรกิจอยู่ตรงไหนในธุรกิจเครือข่ายมีจุดคุ้มทุนที่ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ดีมากจากการลงทุนที่ไม่สูงจากผลตอบแทนที่เราได้มาทำไมถึงเป็น
อืม
Indeem ตอนนี้ Indeem คือธุรกิจที่ไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดครับเป็นทางรอดที่ทำให้พวกเราสามารถปลดหนี้ได้ทำให้พวกเราสามารถ ใช้ชีวิตได้หลังจากที่เราปลดหนี้แล้ว พวกผมเคยคิดว่าอนาคตคนที่ไม่ใช่พนักงานกินเงินเดือน หรือเป็นข้าราชการอย่างพวกเราเนี่ยจะเอารายได้ที่ไหนมาใช้ตอนแก่ที่นี่ให้พวกผมได้
เราไม่มีบำนาญนี่หว่า
ใช่
ไม่มีปัญหา
เรา
เออ
คุณยศ
ไม่มีนะ
เราไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าแก่ไปอย่างมีคุณค่าคืออะไร
ใช่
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 ถ้าเกิดเราสะสมเงินน้อยเกินไป
ใช่
ใช่เป็นภาระลูกหลานนะ
โอ้โห นี่ตายอย่างไม่มีคุณค่าเลยนะเนี่ย
เป็นภาระใช่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่นกเขาว่าจาก55ถึง65พี่นกกับพี่ต้นว่าอยากเที่ยว
เออ get อืม
ยังไม่อยากเลี้ยงหลาน
ก็อีกประมาณ2 ปี
ให้เราคำนวณเลยว่าตั้งแต่อายุ55
ฮะครับ
โดยไม่มีหนี้แล้วนะสบายๆที่เดือนละแสน พอและสองคนตายายจาก55จนถึงพี่นกกับพี่ต้นอายุคำนวณถึงอายุ80พอพี่นกกับพี่ต้นต้องใช้เงิน
ทนไหวเหรอ ทนไหวจริงเหรออีกนานเลยนะ
เราต้องมีเงินนะไม่ต่ำกว่า50ล้านบาทเราถึงจะอยู่แบบสบายๆนะพ่อเนาะ
เยอะไปนะ
เออจริงๆฉันน่ะฉันได้อยู่นะ
ไหวอยู่ครับไหวอยู่ ใช้เงินแต่ได้ <laughs> รู้
อย่าเถียงกันผม get กับคำเมื่อกี้มากคือส่วนตัวผมเองผมไม่รู้หรอกว่าเราจะตายวันไหนถ้าตายเร็วซะมันก็ไม่มีปัญหาหรอกดันอยู่อายุยืน
อืม
แล้วดันไม่มีรายได้
ใช
นั่นแหละ
่
กลายเป็นปัญหาอันนี้เมื่อกี้ผม get มากเลยคือต้องเตรียมไว้เท่าไหร่จะใช้ชีวิตเดี๋ยวแต่ละคนก็ต้องไปคิดกันแล้วล่ะ
ใช่ครับใช่
ใช่
นะว่าตัวเองต้องการเท่าไหร่นะครับแล้วงานทุกวันนี้มันให้เราได้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องของ
ต้อง นั่น
why ว่าทำไมเราถึงเลือกทำธุรกิจ
ไว้
Indeem สำหรับวันนี้ครับก็น่าจะไม่ค่อยได้สาระอะไรสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่า <laughs> น่าจะได้แนวคิดดีๆ
ครับ
นะครับกับพี่ๆผมทั้งสองคนถ้าเกิดใครอยู่ในพื้นที่เชียงใหม่
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วได้ดูคลิปของพี่ๆแล้วอยากจะร่วมงานด้วยก็ประสานหาข้อมูลกันได้เลยจะมีคนมาช่วย
ยินดีครับยินดีเต็มที่
ยินดีค่ะ
นะ
เลยพร้อมจะช่วย
ค่ะ
เราก็พร้อมช่วยเขาเขาก็พร้อมที่จะเข้าร่วมทีมเราโอเคสำหรับวันนี้ครับผมยศจนะเสวีครับกับพี่ๆผมพี่ต้นกับพี่นก
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีค
สวัสดีค
ะ
รับขอบคุณครับพี่ครับ
รับ
สวัสดีค่
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ะ